2ครับของการถ่ายทอดสดทางเพจพยง118วันนี้สดจากบ้านทองเย็นตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ในเสื้อมุมแดงครับเพชรพยัคฆ์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ส่วนน้ำเงินคือเพชรตาทอง เค ไอ มอเตอร์ ประวัติของนักมวยทั้งคู่ประกอบกับการติดตามรับชมอยู่กับรุ่งสุริยาครับ
กลับไปดูแดงนะครับแดงคือทางด้านของเพชรพยัคฆ์มวยหัวหนึ่งชัยวัฒน์ก็มีทางด้านของหนึ่งชัยวัฒน์ก็มวยหัวชื่อดังนะคอยให้การสนับสนุนนะนี่พิกัดน้ำหนักที่ชกก็พิกัด30 กิโลกรัม อายุ10 ปีครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มการศึกษาก็เรียนอยู่ชั้นป .5 นะมีทางด้านของท่านกำนันเด่งชัยนาทครับนี่เป็นหัวหน้าคณะนะมีทางด้านของ ตามศักดิ์นี่เป็นทางด้านของในระบบสอนเจ้าของสถิติการชก 25 ครั้งชนะ 22 แพ้ 1 เสมอ 2 ครั้งสุดท้ายที่ชกเอาไว้ก็ชนะทางด้านของลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณที่สมแอร์ ที่คันนัดสแกงครับชัยนาทนะ ในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินนะก็คือทางด้านของเพชรตาทอง เค ไอ มอเตอร์ ในพิกัดที่ชกก็ เท่ากันครับ30 กิโลกรัมนะ อายุ10 ปีครับเกิดที่บ้านหัวช้างพัฒนา ตำบลประไทยรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวย เค ไอ มอเตอร์ที่ฝั่งอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีคุณสุนทรจิตภักดี นะครับเป็น ทางด้านของ ผู้ฝึกสอนนะเป็นคุณสมชายตาทองนะเป็นหัวหน้าคณะนะเจ้าของสถิติการชก 26 ครั้งชนะ 15 แพ้ 10 เสมอ 1 ครั้งสุดท้ายที่ชกเอาไว้ก็เอาชนะคะแนนทางด้านของเพชรกล้าพรพยัคฆ์มวยไทยที่องค์การบริหารส่วนตำบลประไทยดินนะครับ
นี่คือเล็กๆน้อยๆครับของนักมวยทั้งคู่จากรุ่งสุริยามวยสยามนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลประกอบกับการติดตามรับชมนะครับเพชรพยัคฆ์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์
เก่ง
นักมวยจังหวะฝีมือประเภท IQ สมองล้นพ้นปาดเปรียวแน่นอนนะครับส่วนน้ำเงินนี่เตาทองเพชรเตาทอง เค ไอ มอเตอร์ก็สองทรงสองสไตล์สองจังหวะครับบู๊ได้รับได้ครับแล้วแต่ที่ท่านจะชอบแบบไหน
ส่วนกรรมการท่านบดีก็ใช้กรรมการยันยงมุลิสารให้คะแนนก็เป็นคะแนนด้านของกรรมการสมพลกิจเกียรติแล้วก็ชาติชัยอาทิตย์ตั้งพรประเสริฐศรีบัวลานะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านฝากโปรแกรมมวยที่น่าติดตามอีกรายการหนึ่งก็ ฝากมาโดยคณะกรรมการของครูจากบุรีรัมย์นะวันที่ 15 ธันวาคมนะไปดูสุขรวมน้ำใจช่วยสร้างค่ายมวยสองเกียรติเจริญสิริที่ โดมตลาดบุรีราชนะตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์โดยขอเป็นสายชนประกบคู่เสียชาติกระสังครูจากบุรีรัมย์ไปดูไฟแรงชอห้าพยัคฆ์ต่อยกระด้านของลานย่าโมมอมนะแล้วก็มีแก่นเพชรสิงห์บุรีไทยใส่เพชรพนมทองสิงห์พนมทองเอกอาวุธพันธบุรีต่อยกระด้านของแสนเก่งครูนายมวยไทยพกดาวชกจอพลาซ่าอัดลมร้อน
รักไก่รักไก่
และยกหน่วย2ชั้นมีรมโชยอศักดินใส่กันด้านของบนไฟเพชรประกายจันทร์ดูขวัญชินน้อยพิจารณาเกียงสมอัดด้านของเดินชนเล็กแดงพนมดงรักคู่มวยดีๆทั้งนั้นแฟนๆติดตามครับ
ทำไมยกถาดเอา
ก็ฝากรายการสวัสดิการนะครับลอยกระทงครับ 27 พฤศจิกายนนี้เป็นแฟนที่อยู่ฝั่งชัยภูมินะครับก็ไปติดตามได้ที่ บ้านหนองชบกตำบล
เอ๊ะมายกถาดด้วย
ห้วยยาจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินายกประเสริฐแต่งทรัพย์ครับจัดรายการมวยดีศึกวันลอยกระทง 27 พฤศจิกายนครับ
คู่นี้สู้กันแบบเป็นรางวัลพิเศษที่ 8,000 บาทครับท่านผู้ชมนะต่อยกัน 8,000 บาทนะ
ดูเทียบสัดส่วนแล้วทางด้านแดงครับบางแต่ลอยครับสูงกว่าครับเพชรพยัคฆ์ส่วนน้ำเงินนี่ เพชรตาทองได้อวบได้ความหนาครับ
คู่แรกครับทางเขตพยก118นะ ทำการถ่ายทอดสดแล้วก็มีการเปิดพักยกครับให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านร่วมสนุกไปกับเราด้วยนะท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามก็เอาได้นะ
เออที่แกสั่ง
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณทางด้านของโปรดิวเซอร์ผู้จัดกันด้วยครับวันนี้ยุทธภูมิคุณสุขตระกูลหยางนะจัดผลงานสิงโตแดงแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ โปรดิวเซอร์จากฝั่งครับประเทศเพื่อนบ้านจากกัมพูชาครับทวินสอดันชัยแล้วก็เปียกกาแคร์ด้วยที่ร่วมให้การสนับสนุนนะครับบนเวทีครับยกแรกกับยกที่หนึ่งนะ
ดูขยับก่อนเลยครับ เพชรพยัคฆ์ เรียกว่าเป็นมวยที่ปราดเปรียวครับชกได้ถึง10 ยกครับเพชรพยัคฆ์ แรงไม่มีหมดเจอกับมวยบูมาขามขึ้นข้ออย่างทางด้านเพชรตาทองวันนี้น่าสนใจนะครับว่าเกมจะออกมาแบบไหน
บูเตี้ยสั้นมาถามขึ้นคอก็คือทางด้านของเพชรตาทอง นี่จากรับไปบ้านครับแดงนี่จากสุพรรณบุรีนะ สุพรรณบุรีนี่เป็นเมืองนักร้องนะฮะ นานๆทีนะเราจะได้เห็นนักมวยนะฮะ โอ้อย่างทางด้านของเจ้าเพชรสุพรรณปออ่อนนุชก็ถือว่าแชมเปี้ยนนี่หลายเส้นนะฮะ ทำมานี่มาประเภทว่าเก่งแกร่งทั่วแผ่นครับทางด้านของเก่งจากสุพรรณบุรีนะ
ตอนนี้ก็น่าจะตามรอยรุ่นพี่ได้นะครับเพชรพยัคฆ์เพราะว่า หลังๆมานี่ผลงานแกดีเหลือเกินครับชกมาไม่กี่เดือนประมาณ20 กว่าครั้งแต่ว่าโอ้ชื่อเสียงนี่แกฮอตติดลมแล้วครับคุณลูก
โดยเฉพาะทางด้านของเพชรพยัคฆ์นี่ก็ ทางนู่นนะครับชายทะเลฝั่งตะวันออกก็หาคู่ต่อกรยากนะ นี่จนประเภทว่าเดินสายก็มาถึงโซนอีสานภาคกลางนี่ก็อยู่ในทำเนียบแชมป์ของชมรมสยามภาคกลางตะวันออกนะทางด้านของเพชรพยัคฆ์พรพยัคฆ์มวยไทยนะ
เอาแรงๆเลย ออกหนักๆๆเลย
เป็นยกแรกกับยกที่หนึ่งนะ แต่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะชมไปพร้อมกันกับเรานะ
เริ่มแล้วครับเริ่มมีการท้าครับพอเตะแรงขึ้นแล้วครับเตะแรงใครครับใครเตะก่อนครับเพชรตาทองเตะก่อนครับแรงก่อนแล้วเพชรพยัคฆ์ก็มาเอาคืนในนี้เขาเรียกว่าแย่ลังแตนนะฮะ
เริ่มสะกิดตอบโมโหแล้วครับคุณธนพลเข้าไปจิ้มลำตัวครับเพชรตาทองโดนเข่าเสียบ แล้วอย่างนี้มาและโอ้โหรับระฆังมาพอดีอ่ะไปกินน้ำก่อนน้องแล้วค่อยมาสู้กันต่อ ยกสองยกต่อไป
คู่ต่อไปเป็นลำน้ำมนต์เล็กบาสทุ่งเขาหลวงกับ BM มวยโหหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ เลยไปถึงเพชรพายุสิทธิ์เกทุนกับลมร้อนสรัตนาลุงโรจน์ ยอดปลายฟ้า กับหลานยาโมนะครับเลยไปถึงคู่ยอดยุทธปอมงคลอินกับทางด้านของเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวง อยู่ในสภาพพร้อมชมนะครับมีรางวัลพิเศษก็ส่งที่ประชาสัมพันธ์นะครับด้วยความเคารพ สภาพกราบขอบพระคุณแฟนมวยที่รบนะที่มาร่วมบุญมหา
คู่นี้พอตเตอร์นะครับ
สิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขอขอบคุณที่อย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณใจ จากแฟนมวยแล้วก็แฟนคลับแล้วก็ ครับ หลายท่านเลยทีเดียวไม่ได้มาก็ฝากขอบคุณมาฝาก กระตุ้นกระตามมาร่วมบุญกับพญายุทธภูมิกราบขอบพระคุณมาตรงนี้นะครับ
กลับเข้าสู่เวทีครับวันนี้เราถ่ายทอดสดโดยเพจพักยก118ครับจากบ้านหนองเย็นตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
สบายเลยเนาะ
แฟนที่กำลังติดตามชมอยู่ทางบ้านก็ร่วมสนุกได้นะครับยกที่2ครับ
ช่วงยกสองครับท่านผู้ชมนะ
เอาแรงๆนะ
ในเวลานี้บรรยากาศในสนามก็ เริ่มเย็นนะ ครับเริ่มเย็น บนเวทีนี่แจ้งเลยครับกรรมการนี่ยันยงโพธิศาสตร์นะ นี่จากทีมงานของสุนทรศรีวรานะ เนี่ยขณะนี้ก็
เอาเลยออกเลย
ท่านเสริมทัพพิเศษนะอ้าวจิ้มลำตัวทางด้านของ
เอ้ยเอาเลยโอ้
โอ้โหที่จะสั้น
ย
อยู่นอกไม่ได้ครับต้องถึงตัวครับคุณธนพล
ถ้าชกแบบนี้สนุกครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างไม่หนีกันอยู่แล้วครับดูการไล่แขนครับเพชรพยัคฆ์พอยืนอย่างนี้ดูสูงกว่าเห็นได้ชัดแต่ว่าเพชรตาทองครับเตี้ยแล้วหน้าตาเนี่ยแกแบบไม่มีเหล่าเต็งนะครับเดินชนนะครับหมัดตัดลำตัวที่ซ้าย
ก็ลูกหลานนายกสมาคมนักลงทุนจากลำไปมากนะฮะ ไม่เจ็บไม่ใช่เพชรตาทองนะ
แล้วแกเดินอย่างเดียวด้วยนะ หลายครั้งครับหลายไฟที่เห็นแกเดินเนี่ย ใหญ่กว่าเดินก็เจอมาแล้วพูดง่ายๆเลย
ประเภทว่าแฟนๆมาถามว่าเขาหายใจทางไหนนะ สงสัยหายใจทางรูขุมขนนะครับทางด้านของเพชรตาทองนะ
ไม่ใช่เหงือกนะครับ
เริ่มแล้วครับ
ไม่ใช่ครีบนะครับเอาละครับเข่ามาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ
มีอะไรเคลื่อนไหวไหมคุณลูก
เด็กสุพรรณเป็นยังไงฮะ
เจอกับเด็กบุรีรัมย์
เจอของฝากจากบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ
แล้วเดินดีด้วยครับเพชรตาทอง เพชรพยัคฆ์กำลังพยายามที่จะไม่ให้เพชรตาทองเข้าใกล้
ใกล้ดิใกล้
เพราะว่าเข้าใกล้แล้วมันจะเหนื่อยมันหมัดซ้ายตัดลำตัวอยู่ที่เข่าขวาแลกขวา
มวยเชิงสูงอย่างทางด้านของเพชรพยัคฆ์วันนี้เจอมวยที่ บุกหนัก นี่ตระกูลรถถังคุณแสงสั้นก็คือทางด้านของเพชรตาทองนะครับมาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ
เอาละตอนนี้ขับรถมาไกลมาจากโน่นเลยฮะสุพรรณบุรีอย่างน้อยก็300-400 โลมาเจอกับมวยเจ้าบ้านที่อยู่ใกล้ครับขวางแล้ว เข่าขวาเสียบก่อนเพชรตาทองตีขวาคืน ขวามา ดันเข้ามุมดันเข้าเชือกดันเข้าก่อน
ไล่แขนไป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 ไล่แขน
ไล่ดีครับเข่าแรกเข่า
ไล่แขนไปไล่แขนไป
แหมไล่แขนดีครับลูกครับทีนี้ถือว่าไม่มีใครเอาเปรียบใครครับเอ้า
โอ้โหเหลี่ยมนี้นะ วิ่งนิดเดียวครับ วิ่งนิดเดียวเพชรพยัคฆ์หงายท้องเลยครับขึ้นมาสู้ต่อเอาจิ้มด้วยหมัดครับโอ้โหต่อยปากแล้วก็ไปกินน้ำก่อนครับ
โดยเฉพาะคู่มวยที่ต่อยในวันนี้ครับบางคู่ก็เป็น ที่รู้จักกันดีว่ามวยทีเด็ดในระดับหรือว่ามวยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ บางท่านหัวหน้าค่ายก็มาช่วยนะครับทั้งช่วยงานและทั้งช่วยมวยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะครับกราบขอบคุณหลายๆครั้งฮะสำหรับแฟนๆมวยที่พบและก็ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านครับ อาหารการอยู่การกินเลี้ยงสมบูรณ์สำหรับแฟนๆมวยแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมบุญ มหากฐินในครั้งนี้ ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งครับ
กลับเข้าสู่เวทีครับวันนี้ สดๆครับจากบ้านดงเย็นตำบลโนนขวางอำเภอพระด่านจังหวัดบุรีรัมย์ กับเพจพักยก118นะครับท่านผู้ชมครับศึกวันยุทธภูมิงานฉลององค์กฐินองค์มหากฐินครับ
สำหรับนี้ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความสนใจและขอบคุณที่ให้การสนับสนุนทางด้านของการจัดวันนี้ด้วย ขอบคุณทางด้านของ คุณชนะการที่มาถึงกาครับที่ปรึกษาของท่านสสราชกรที่มาถึงกาขอบคุณทางด้านของคุณอภิชาติเจริญนามนะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ขอบคุณทางด้านของท่านรองบริษัทวงทองเจริญรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนขวาง วันนี้มาเป็นตัวแทนของท่านนายกพิพัฒน์วงทองเจริญครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนขวางอำเภอพระนางบุรีรัมย์ขอบคุณทางด้านของท่านผู้การอาวุโส บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาบุรีรัมย์ท่านผู้จัดการ โชตินินทิติมณีศักดิ์ที่มาถึงด้วยวันนี้ที่เรียกทางแพรทวินสอนานชัยที่ให้การสนับสนุนวันนี้บนเวทีครับ
ยกที่3มาแล้วครับเพชรพยัคฆ์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์แดงส่วนน้ำเงินเพชรตาทอง เค ไอ มอเตอร์เข้มข้นแล้วครับตอนนี้
สนุกครับถึงตัวนะครับ เพชรตาทองนะครับ ดูว่าดิ้นหลุดหรือเปล่านะครับผมเป็นพยัคฆ์นะอ้าวนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับเจอเหลี่ยมนะ
สั้นลงไปอีกครับสั้นกว่านะคุณลูกแต่ว่าเสียบไม่แค่ทีเลยครับปิดแล้วเอาทำให้เพชรพยัคฆ์เสียทรงไป2ครั้งแล้วครับ
มวยเด็กอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยแล้วนี่ขยับเข้ามาครับโอ้โหมาโดนเข่าขวาของเพชรพยัคฆ์มาเพชรตาทองตีเข่าซ้ายเข่าขวาครับ มากันที่เข่าครับชุดนี้เอาดูว่าชุดนี้ใครดีกว่าเสียบเข่าขวา เพชรตาทองแทงเข่าซ้ายครับ เพชรพยัคฆ์สวนขึ้นหรือเปล่ายังไม่ได้ครับยังไม่เข้าได้ครับได้เป็นกระแสผมเป็นพยัคฆ์เพชรตาทองตีเข่าขวาดันลงมาที่แทงเข่าซ้ายสั้นลงครับคุณธนพลนะ
โอ้โหน่ารักมากนะครับมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครครับเพชรพยัคฆ์ไล่ เอาละฮะผมติดมุมครับกรรมการช่วยแยก
แยกไปสู้กัน เข้ามาเจอซ้ายครับเข่าขวาไปเพชรพยัคฆ์ตีโต้มาแล้วครับเริ่มตีได้เพชรพยัคฆ์แทงเข่าขวา เอาโดนไปสี่เข่าเอาคืนเข่าไปแล้วเข่าขวามาแทงเข่าขวาเอาจังหวะสุดท้ายเอามาต่อยตัดไปที่ลำตัวโอ้ลากศอกลงอย่างนี้เจ้ามาภูมิลงท้องเอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแบบนี้นะ
นี่ยังกับมวย100 ปอนด์มวยน้ำหนัก50 กิโลเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้เพชรพยัคฆ์ยังจะสู้สุดฤทธิ์นะครับตอนนี้
สุดท้ายครับเจอเหลี่ยมหงายท้องหักพวงมาลัยหงายท้องลงไปอีกลุกขึ้นมาสู้ต่อเทศวัฒน์โตต่อยลำตัว เอาดูชุดนี้เขาตีไทย เสียบเข่า ตีเข้ามาทางขวาครับเป็นไปได้ตีเข่าซ้ายแทงเข่าเข่าขวาอันตรายเข่าซ้ายของเพชรพยัคฆ์เพชรตัดเพชรทำงานนี้นะ
อาวุธไม่หนีนะครับอยู่ที่เหลี่ยมใคร
เด็ดดีครับเสียบทะลุทะลวง จบด้วยเข่าจบไปที่บ้านครับ
โอ้โหเยี่ยมยอดสุดยอดครับกับคู่มวยรุ่นเล็กเล็กดีรถโต นะครับแฟนๆมวยอยากจะจัดมวยตอนนี้ก็ขอบคุณแฟนๆมวยโปรโมเตอร์หลายๆท่านก็ยังรออยู่นะครับอยากจะให้ทางผู้บุกจัดมวยประเภทมวยฟรีหาให้ก็
ไม่ใช่ท่านอยากจะจัดมวยไปจ้างลำโพงชาวบ้านมาไม่เอานะ
โอ้ครับ จัดมวยใส่งานกฐินหรือว่าใส่งานบวชงานอะไรก็แล้วแต่เป็นงานการกุศล
ได้
ส่งให้ลูกหลานได้มีสตุ้งสตางค์ใช้แล้วก็เอานักเลงมาว่ากันตรงนี้นักเลงตัวจริงต้องตีกันตรงนี้ครับบนเวที
ทางบ้านเราก็มีโปรแกรมอีกนัดหนึ่งนะ ที่บ้านดงกระทิงนะตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนั้นก็ได้รับเกียรติจากด้านของผู้นำหมู่บ้านไปร่วมบรรยายมวยด้วยค่าตัวสูงด้วย ขอบคุณในด้านของผู้นำหมู่บ้านด้วยนะถ้ามีคู่มวยนะทีมงานจากดงกระทิงส่งมาเลยครับนะ อยู่ในช่วงพักยกนะ
ก็พาทุกท่านมาวันนี้มาไกลหน่อยครับ
โอ้
ที่บ้านดงเย็นตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์
โหนี่คุณตาพลครับ สังเกตดูตากล้องข้างหลังฮะ
มันตาดีเหลือเกินฮะ
มันตาดีซะเหลือเกินนะ
แหมพอดีเขา
โอ้
เอายิ้มให้กล้องซะด้วย มองรู้ไหมเนี่ย รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองโดนกล้องจับมันรู้ไหมเนี่ย
นะ
ไม่รู้หรอกทำเป็นเฉย
ช่างภาพของเรานี่ไม่ต้องไปเลยแล้วน้อง มีเมียทุกคนนะ
เอาบนเวทีมาแล้วครับ ยกสำคัญครับยกสี่ยกไฮไลท์แต่จริงๆแล้วมวยไทยสำคัญทุกยกครับคุณรุ่งสุริยา พยัคฆ์ มวยหูชัยวัฒน์ครับ เป็นคู่มันเลยแต่ว่าโอ้โหยกสามนี่เหมือนกันแกมันไล่แขนสู้เข่าได้กับเพชรตาทองถือว่าสู้ แต่ว่าคือจังหวะนิดเดียวอย่างที่เราบอกนะฮ ว่าอาวุธมันไม่หนีกันครับแต่ว่ามันมีจังหวะที่เล็กๆน้อยๆของเรื่องเหลี่ยมเท่านั้นนะครับ
ดูครับดูครับขยับเข้าไปครับทางด้านของเพชรตาทองครับเล่นเป้าใหญ่ของเอาเริ่มโดนไปยักษ์เหมือนกันโอ้โห นี่ครับความขาลอยนี่ปิดไปนะของเพชรตาทอง
แทงนะครับเพชรตาทองเพชรตาทองก็ปล่อยให้แทงแกลองจังหวะพลิกเหลี่ยม โต้ขวาคืน
ลูก
จะเอายังไม่ได้ครับเหลี่ยม
หนักลูกหนักเลย มาทีเดียวครับเจอทางด้านของเพชรพยัคฆ์ โอ้ดูครับดูชุดนี้ใครเสียใครมาสิ มาสิครับมา อยู่ทางด้านของมุมนอกกับมุมในเอา ผู้เลี้ยงถอยไปไม่เลี้ยงเอามาเสียบเอา
ไอเหลี่ยมนะพอเห็นแล้วครับฝีมือพอเห็นแต่เหลืออยู่ที่กำลังครับใครจะคงทนแค่นั้นเอง
ดู เอามา ดูชุดนี้ครับ
ตบแล้วแทงด้วยนะเป็นการเสียการทาง
ดูเสียบของชุดนี้ครับ แต่ครับต่อไปจะตีใกล้เชือกไปนิดนึงเอาถอยหลังโอ้โหดูขวา โอ้โหถอยแล้วแทงครับลูกสักครู่นะลูกโอ้ครับ โอ้โห ถอยหลังก็แทงเสียบขึ้นไปนะมอง ก็ถือว่าเป็นลูกที่สร้างความกดดันให้ทางด้านของเพชรตาทองจบยกสี่ไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาครับ
คู่ต่อไปลำน้ำมูลเล็กกับทางด้านของ BM ครับมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ ที่เป็นโฆษกที่ประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ แจ้งให้ทราบกันจะมันนะฮะ แฟนมวยในสนามแล้วก็ดูทางบ้าน จะรู้ว่ามีประกันความมันครับ เป็น เรื่องเงินทองกินกันความสัมผัสกันอยู่ให้แฟนมวยได้สัมผัสกันนะครับ อยู่มุมไหนก็ อยู่มุมไหนก็ได้เล่นนะครับหรือว่าแฟนมวยครับ ถือว่าเป็นสโลแกนพิเศษ ของโปรโมเตอร์ครับ มวยดีต้องมาดูมวยสู้ต้องมาเล่นอยู่มุมไหนก็ได้เล่นนะเป็นสโลแกนพิเศษ ยังใช้ได้ตลอดกาลครับไม่ว่าจะที่ไหนนะ นี้ถือว่าเป็นสโลแกนของ เป็นความรู้สึกดีๆของแฟนมวยได้ฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจดีใจกับท่านเจ้าภาพที่ได้มีโอกาสร่วม ทำบุญมหากฐินในครั้งนี้นะครับ
เป็นไรเนี่ย
แม่นไม่เป๊ะ
เป็นไรกับกูทั้งขาด
ศอกนะศอกนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กลับเข้าสู่สนามครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับ
อ้าวยังที่ห้าเลยเหรอวะ ทำไมจัง ไอ้แก้วอย่าลืมลงมาถือนี้ด้วยนะจะรอ
ดูจังหวะเขาด้วยอย่าให้เขาเคลียร์ได้นะ
ยิ้มเลย
ยกสุขวัญแล้วก็สาวแหล่บ้านนานะ เรามาต่อยกที่5ยกสุดท้ายนะ แต่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านแล้วท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามนะให้กำลังใจนะของมวยสุพรรณยกที่8นะ ดูว่าทางด้านของเพชรตาทองนะ ไม่มีอะไรนะครับหมัดศอกเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์ได้นะ เอาเล่นเป้าใหญ่ดูในเสียบเข้าไป มาแลกกันโยกเข้าไปโอ้ยหมัดน่ากลัวมากครับ ดูมุมแม่ เราก็ต้องยอมรับว่าเพชรพยัคฆ์วันนี้ มาดีเกินคาดนะ ดูครับ ดู โอ้โหเตะไม่โดนนะขยับเข้าไปอีกครับสั้นกว่านะอยู่นอกลำบากนะต้องมีตัวนะวงในไม่เข้าล็อกนะตอนนี้ โอ้แต่วันนี้ไปเยือนถึงถิ่นนะ
ต่อไปต่อไปต่อไปเทไปเทไป
เข้าไป เข้าไปขยับมาโอ้โหอย่างนี้ โอ้โหเสียบแหลมนะแต่ขนาดยกสุดท้ายในเกมยังไม่ปิดนะ โอ้ยกระดอนไปกระดอนมาตาทองบอก ครับบอกไม่ต้องมาแล้วเพื่อน เพราะว่าไม่ทองครับตาทองเมืองทองไม่มีแล้วครับมีแต่เมืองคนนะ ลากมาโอ้ยเอาทีนี้แต่ บานไปนิดนึง ช่วงปลายๆนะช่วงปลายยกครับคุณนรพลนะ
ก็ถือว่า เป็นภาพที่น่ารักนะครับเพราะว่าสักครู่นั้นอาวุธที่ออกมานี่หนักตั้งแต่ยกแรกเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงจังหวะต้นๆเองเพชรพยัคฆ์แกไปตั้งรับพอได้จังหวะนี้ไล่แขนแล้วเสียบลูกแหลมๆนี่โอ้โห
เทไปเทไปเทไป
มาถอยนะครับรอเวลานะครับหมดยกนะ เดี๋ยวดูคะแนนสักแป๊บนึงครับผู้ชนะมีรางวัลพิเศษ 8,000 ครับ ครับผม กรรมการกันยงครับ
อะไรไพ่ไทยรู้
รวมไปคะแนนเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ไปที่นักชก